ปากดีหลังแข่งมาเลยครับ วันนี้อโมริมมาแคริงตันแล้วนะครับ มาพบผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพื่อนเรียกกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารทางด้านกีฬา ด้านอะไรก็ช่างแม่งเถอะมาแล้วตอนนี้มาแล้ว เด็กแมนยูเตรียมบินได้ แล้วตัดมาที่อโมริม พบกับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ว่าจะเป็นไมนูโยโลหรือแม้กระทั่งเมสันเมาส์ ก็หายแล้วนะครับ <laughs> ไม่ว่านักเตะที่เจ็บมาตั้งแต่ยุคเทนฮาก มาถึงยุคบอสอาโมริม แม่งนักเตะหายเจ็บหมดเลย งงปู้วะ เพื่อนๆเห็นกันอย่างไรกับการมาของอาโมริมใน วันนี้ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะ ผมว่า แมนยู มาถึงยุครุ่งเรืองแล้วครับ ตอนนี้ โอเคนะ